คือทางบ้านมินก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเราไม่ยอมอ่ะเพราะทำกันขนาดนี้เขารู้สึกผิดและอยากขอโทษมันคือเรื่องหนึ่งคือโอเคเราพร้อมให้อภัยคือมันมีหลายเคสแล้วอะค่ะที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ จบแบบงงๆแบบเนี้ยไปรู้สึกว่า มันกระทบกระเทือนจิตใจมากมากไปกว่านั้นแล้วสิ่งที่ได้รับมาก็ตามนั้นอะ ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งคะในเรื่องของศาลมิ้นยังไม่แน่ใจ 100% แต่ว่า เหมือนน้องมอสได้มีโอกาสได้ไปขึ้นศาลรอบหนึ่งอะค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าก็สามารถที่จะรับตัว
ก็คือเขาก็เหมือนเขาเรียกว่ามารับฟังข้อกล่าวหาแล้วก็ยอมรับผิดค่ะ
มารับฟัง เขาได้มีขอโทษ
หรืออะไรยังไงไหม
คือวันนั้นน่ะมินไม่ได้ไปด้วยมินน่ะส่งทนายก็คือทนายแก้วไปดูแลคดีให้น้องอะค่ะเนื่องจากว่าวันนั้นมินติดงาน ที่ต่างจังหวัดหลายวันก็เลยส่งทนายไปแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงแหละเพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนที่ จิตใจบอบบางอยู่แล้วแล้วก็บวกกับว่าเขาเป็นคนที่ อะไรก็ได้
หลายๆคนก็เห็นคลิป
เออใช่
ค่ะ
ที่น้องโดนทำร้ายก็ตกใจเป็นห่วงเหตุการณ์ในตอนนั้นมันเป็นยังไงคะมิ้น
มันเป็นยังไงครับ
ก็ตามที่เห็นเลยอะค่ะก็มินก็เห็นจากในคลิปแล้วก็กล้องวงจรปิดก็คือ สำหรับมินว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงมากทั้งภายนอกแล้วก็ทั้งจิตใจด้วยเนาะคือมันเคยเห็นเหตุการณ์เนี้ยตามข่าวอยู่แล้วแต่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมันจะมาเกิดกับครอบครัวตัวเองแล้วก็บวกกับน้องมอสอะเขาทำอาชีพเกี่ยวกับ เคยเป็นสจ๊วตการบริการก็คืออันดับหนึ่ง ก็เลยไม่มีการ ต่อสู้หรืออะไรกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในทางคดีค่ะมันเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการ ชดใช้ค่าความเสียหายแบบดูแลเยียวยาอะไรยังไงบ้างเขาได้รับโทษประมาณไหนยังไงเขาพอจะพูดเด็ก
เออ ไปเรียกร้องเยียวยายังไงบ้างไหม
เอาทีละเรื่องแล้วกันเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่อง ค่าเยียวยาก็ได้รับแค่ค่าปฐมพยาบาลนะคะ
ไม่ได้มีแบบว่าเรียกร้องแบบ
ไม่ได้มีแบบ
ไม่มีค่ะ
ทำร้ายร่างกาย
ไม่มีเลยค่ะ
ค่าทำขวัญ
ไม่มีเลยค่ะ
อันนี้คือเราเขาไม่ตำรวจว่ายังไง
คือมินก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงตรงนี้เพราะว่าเป็นดุลพินิจของศาลแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเป็นการ ไกล่เกลี่ยหรือ เป็นไปตามข้อกฎหมายอ่ะ มินก็ไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้จริงๆ ก็คือตามนั้นนะคะ
แต่เรามองว่าน้องเราได้รับความยุติธรรมไหมกับเหตุการณ์ที่น้องเราโดนกระทำแบบนี้ค่ะ
เป็นเรื่องที่ตอบยาก
แต่ตอนนี้มันสิ้นสุดหรือมันอะไรจบอย่างนี้หรือเราต้องตามเรื่องหรืออะไรยัง
คือเอาอย่างนี้ก็คือเขาไม่ได้รับการติดคุกเนื่องจากว่าเขายอมรับผิดโอเคเรื่องการเขารู้สึกผิดและอยากขอโทษมันคือเรื่องหนึ่งคือโอเคเราพร้อมให้อภัยคนที่ทำผิดแล้วรู้สึก ผิดกับสิ่งที่ตัวเองกระทำ แต่เรื่องของการเป็นไป กระบวนตามกฎหมายอะค่ะมินว่าคนที่รับผิดก็ต้องให้ข้อกฎหมายเพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอยู่กันเป็นส่วนรวมมันต้องมีข้อกฎหมายและความปลอดภัยให้กับพวกเราทุกคน คือทางบ้านมินก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายเราไม่ยอมอ่ะเพราะทำกันขนาดนี้เราก็บวกกับน้องเราไม่ได้ มีการต่อสู้อะไรอะค่ะ
คุณมิ้นมองว่าเราอยากจะดำเนินทางกฎหมายให้ถึงที่สุดไหม
คือหมายถึงว่าถ้ากฎหมายเป็นไปตามยังไงมินก็เคารพตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นทางคุณตำรวจหรือว่าทางศาลนะคะก็เคารพ ในสิ่งที่ได้รับมา
แสดงว่าตอนนี้มันคดีมันถึงที่สิ้นสุดแล้วใช่ไหมคะ
คือที่มินได้ทราบจากน้องมอสอะคือหนึ่งคือ เขาไม่ได้เขายอมรับผิด
ค่ะ
โทษมันก็จะลดลงตามใช่ค่ะ
เขาได้วันนั้นเขาได้มีให้เหตุผลว่าเขาเมาหรือว่าเขามีอะไรยังไงทำไมถึงได้กระทำแบบนั้น
เออว่าเขา
คือมันไม่ได้ผูกการคุยกันโดยตรงมันคุยกันผ่านศาลเพราะว่าด้วยความที่เราก็มีทนายของเราส่วนเขาก็ต้องมีร่ามภาษามือค่ะมันก็เลยไม่ได้มีการ ขอโทษเป็นทางตรงหรือได้รับทราบข้อกล่าวหาของเขาเราก็ได้รับทราบผ่านศาลมาอีกทีนึงว่าโอเค เนื่องจากว่า เขายอมรับผิดโทษที่ได้รับก็คือเป็นการรายงานตัวในการเข้าประเทศไทยแล้วก็ ไม่ได้ติดคุกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนค่าเสียหายก็ได้แค่ค่ารักษาพยาบาลตามจริงเลยค่ะ
ส่วนตัวเขาได้มีการเสียค่าปรับอะไรให้กับ
แต่
อันนี้มินไม่ทราบเพราะทางศาลแจ้งว่า ผู้กระทำความผิด
ค่ะ
ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีบัตเจ็ตสำหรับตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้เขาคือบินกลับไปแล้วใช่ไหม
หรือว่า
อันนี้ก็ยังไม่ทราบมินก็รอฟังอยู่เหมือนกันนะคะว่า สรุปแล้วจุดจบของคดีจะเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่ได้รับในวันที่ได้ไปน้องชายมินได้ไปศาลกับทนายได้ประมาณนี้ค่ะ
ทนายได้มันสามารถทนายได้พูดไหมคะว่ามันเป็นคดีทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทนายก็พูดทางพี่แก้วก็พูดว่าแบบไม่อยากให้เคสนี้เกิดกับคนไทยอีกคือสำหรับมินนะไม่ได้มองว่าน้องเราโดนกระทำแล้วมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เราก็ไม่อยากให้คือมันมีหลายเคสแล้วอะค่ะที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ จบแบบงงๆแบบเนี้ยไปซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครอีกก็แล้วแต่มิ้นก็เลยมองว่าแบบ ถ้าเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะไม่ได้ยอมความทางด้านกฎหมาย
แล้วในส่วนของนี้มองสภาพจิตใจหรือว่า
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ เราได้คุยกับน้องยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหวันที่ไปคุยน้องบอกว่ายังขอไม่ให้ถามอะไรทั้งนั้นเพราะว่า คือสภาพจิตใจเขาไม่โอเคเลยที่แบบออกมาแม้กระทั่งตัวยอดทุกอย่างคือเราไม่ได้ปัจจัยเราไม่ได้เป็นเรื่องเงินแต่ว่าน้องเขาก็รู้สึกว่า มันกระทบกระเทือนจิตใจมากมากไปกว่านั้นแล้วสิ่งที่ได้รับมาก็ตามนั้นอะ
อยากจะฝาก
อยากจะฝาก
เคสนี้เหมือนว่า
บอกอะไรไงไหม
มินว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่มินอยากให้คนไทยทุกคน ได้รับอะค่ะเท่าเทียมกันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเคสมินแล้วถูกยกมาว่าทุกอย่างต้องดำเนินการเร็วขึ้นหรือยังไงทุกอย่างมินก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายสิ่งแรกมินไม่ได้อยากจะออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียมินรอระยะเวลาแล้วก็ตามนั้นนะคะน้องมินก็ไปในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งที่ก็ไม่มีใครทราบหรอกว่าเป็นน้องชายมิน แต่มินก็อยากให้เราทุกคนได้รับข้อกฎหมายที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ถูกต้องนะคะ
โอเค ขอบคุณมิ้น จบเรียบร้อยโอ้ยเห็นคลิปแล้วแบบ นี่เป็นแบบ